เมื่อชายหนุ่มสุดเนิร์ดประจำเมือง เขาได้คิดเครื่องมือวิเศษขึ้นมา ที่มันเนี่ยสามารถเปลี่ยนฝนให้ตกลงมาเป็นอาหารได้ และเรื่องราวของเขา มันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Toon Minds ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของพวกเราอีกเช่นเคย และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก เจ็ดสิบเจ็ด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเหล่าทีมงาน และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังเรือแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Cloudy with a Chance of Meatballs กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันจะเริ่มต้นขึ้นที่ฟินล็อกวูดในวัยเด็ก ที่เขาเนี่ยออกมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่จะสามารถแก้ปัญหาระดับชาติ อย่างการเชือกรองเท้าหลุดได้ ด้วยสเปรย์รองเท้าที่เขาคิดค้นขึ้นมา ซึ่งไอ้เจ้าสเปรย์นี่พอฉีดรองเท้าปุ๊บ มันเนี่ยก็จะกลายเป็นรองเท้าปั๊บ ทำให้เพื่อนคนหนึ่งในห้องเนี่ยจึงถามถึงวิธีการถอดรองเท้า ที่มันเนี่ยเกิดจากสเปรย์ที่ฟินคิดขึ้นมา ซึ่งฟินเองเนี่ยก็ไม่สามารถถอดมันออกได้ทำให้ในตอนนี้เขาเนี่ยจึงกลายเป็นตัวตลกของเพื่อนๆ พอเห็นว่าเพื่อนหัวเราะเยาะฟินที่เสียใจเนี่ยก็เลยรีบกลับมาที่บ้าน ก็จะหาวิธีการถอดรองเท้านั้นออกจากเท้าของเขา แต่ไม่ว่าจะพยายามถอดมันเท่าไหร่ มันเนี่ยก็ถอดไม่ออกเสียที ทำให้ฟินเนี่ยก็เลยรู้สึกเสียใจมาก ซึ่งพ่อกับแม่ของฟินที่เห็นลูกชายห่อเหี่ยวหัวใจในการทำสิ่งที่เขารัก จึงได้เข้ามาปลอบใจ อีกทั้งแม่เนี่ยก็ยังมอบเสื้อกาวสำหรับนักวิทยาศาสตร์ไว้ให้เขา พร้อมทิ้งท้ายสร้างกำลังใจให้กับฟิน โดยเธอเนี่ยก็เชื่อว่าสักวันลูกชายของเธอจะสามารถประดิษฐ์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ และจากคำพูดนั้นก็ทำให้ฟินเนี่ยพยายามจะประดิษฐ์สิ่งที่ยิ่งใหญ่มาตลอด จนเขาเนี่ยได้เติบโตกลายเป็นหนุ่ม หากแต่ทว่าของทุกชิ้นที่เขาประดิษฐ์นั้น มันเนี่ยก็ล้วนไม่ประสบความสำเร็จเลย และทางด้านของฟิน เขาเนี่ยก็ได้อาศัยอยู่ในเมืองที่มีชื่อว่าสวอนโลฟอล เมืองที่มีชื่อเสียงในเรื่องการจับปลาซาดีน แต่แล้วอยู่มาในวันวันหนึ่ง อุตสาหกรรมปลาซาดีนของเมืองนี้เนี่ยก็ล่มสลายลง หลังจากที่โรงงานเบบี้เบนปิดตัวลงไป เพราะผู้คนทั่วโลกเนี่ยต่างก็คิดว่าปลาซาดีนน่าขยะแขยง ทำให้ชาวเมืองของที่นี่ทุกคน พวกเขาเนี่ยก็ต้องอยู่กับปลาซาดีน กินแต่ปลาซาดีน แล้วก็นำปลาซาดีนมาแปรรูปเป็นทุกอย่าง ทำให้ฟรินเขาเนี่ยก็เลยคิดอยากจะแก้ปัญหาปลาซาดีนของเมือง จึงได้พยายามคิดค้นสิ่งที่จะสามารถเปลี่ยนน้ำให้เป็นอาหารขึ้นมาได้ โดยฟินเนี่ยก็พยายามทดลองใช้สิ่งประดิษฐ์นี้ จนมันเนี่ยสามารถผลิตแฮมเบอร์เกอร์ออกมาได้ หากแต่ทว่าในวินาทีสุดท้าย แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยก็หายวับไปกับตา พอเกิดการระเบิดของเจ้าเครื่องนี้ อีกทั้งมันเนี่ยยังทำให้ไฟทั้งบ้านดับลงอีกด้วย และพอเป็นแบบนั้นทำให้ฟินเนี่ยก็เลยแอบย่องมายังคัทเอาท์ไฟภายในบ้านที่อยู่นอกห้องทดลองของเขา ซึ่งมันเนี่ยก็บังเอิญเป็นจังหวะเดียวกัน กับที่พ่อของเขาเนี่ยก็มาเช็คไฟเช่นกัน และเมื่อสองพ่อลูกได้พบกัน ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เลยบอกกับลูกชาย ว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการให้ฟินประดิษฐ์อะไรขึ้นมาอีกแล้ว และเขาเนี่ยก็อยากให้ฟินไปช่วยงานที่ร้านขายของ พอตอนนี้พ่อของเขาเนี่ยก็ต้องทำงานที่ร้านเพียงลำพังด้วยเพราะแม่ของฟินเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปเมื่อสิบปีก่อน พอฟินได้ยินแบบนั้น เขาเนี่ยก็เลยต้องรับปากพ่อว่าเขาเนี่ยจะไปช่วยงานที่ร้านเอง และเมื่อพูดออกไปแบบนั้นทำให้ฟินเนี่ยก็เลยต้องมาช่วยงานที่ร้านขายของตามที่รับปากกับพ่อเอาไว้ ทำให้ผู้เป็นพ่อที่เห็นแล้วเนี่ยก็รู้สึกเบาใจก่อนจะฝากร้านให้ฟินช่วยดูแล ส่วนตัวของเขานั้นหลังจากถามลูกชายเรื่องงานเปิดตัวซาดีแลนด์แล้วฟินเนี่ยก็ไม่สนใจทำให้เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจออกมาที่งานเพียงลำพัง โดยที่พ่อเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าในเวลาเดียวกันนี้ลูกชายตัวดีของเขาเนี่ยก็ได้ปิดร้านก่อนจะแอบกลับไปยังห้องทดลองเพื่อนำเอาเครื่องเปลี่ยนน้ำเป็นอาหารออกมา และฟินเนี่ยก็จัดการต่อปลั๊กและก็ทดลองใช้มันไม่ใกล้ไม่ไกลจากงานเปิดตัวซาดีแลนด์ของนายกเทศมนตรีประจำเมือง ซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้าสิ่งประดิษฐ์ของเขาเนี่ยมันก็ยังคงทำงานได้ไม่ดีนัก และการระเบิดของมันเนี่ยจึงได้เกิดขึ้นอีกครั้ง หากแต่ทว่าครั้งนี้มันเนี่ยก็สร้างความวุ่นวายไปทั่วเมืองเริ่มต้นด้วยการที่มันเนี่ยพุ่งไปชนเข้ากับนักข่าวสาวคนหนึ่งที่เธอเนี่ยมีชื่อว่าแซมสปาร์คจนทำให้การรายงานข่าวครั้งแรกของเธอเนี่ยเกิดความผิดพลาด และมันเนี่ยก็ตามมาด้วยการพุ่งเข้าไปชนกับปาซาดีแลนด์ของท่านนายกส่งผลให้พิธีเปิดเมืองปาซาดีนั้นพังลงไม่เป็นท่า ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาวเมืองเนี่ยไม่พอใจในการกระทำของฟินมากไม่เว้นแม้แต่พ่อของเขาที่ก็รู้สึกผิดหวังในตัวลูกชายไม่น้อยเลย และทางด้านของฟินเมื่อเขาได้รู้ว่าพ่อรู้สึกผิดหวังในตัวเขาเขาเนี่ยก็ได้แอบหลบมาเสียใจอยู่ที่ใต้ท่าเรือ แต่แล้วไม่นานนักนักข่าวสาวเนี่ยก็เข้ามาพร้อมกับระบายความอัดอั้นที่การรายงานข่าวครั้งแรกของเธอได้ล้มเหลวจึงทำให้เธอได้มีโอกาสได้พบกับฟินที่ซ่อนตัวอยู่ ในทีแรกนักข่าวสาวเนี่ยก็คิดแค้นชายหนุ่มมากที่เป็นต้นเหตุให้งานของเธอต้องพังลง แต่สุดท้ายทั้งสองนี้ก็มีโอกาสได้พูดคุยกัน ซึ่งระหว่างนั้นเองจู่ๆเนี่ยก็ได้มีแฮมเบอร์เกอร์ตกลงมาจากท้องฟ้า และเมื่อมองขึ้นไปบนฟ้าพวกเขานี่ก็พบว่ามีมวลเมฆสีแปลกๆอยู่เหนือหัวพวกเขา ซึ่งไอ้เจ้าเมฆกลุ่มนั้นมันเนี่ยก็นำพาแฮมเบอร์เกอร์จำนวนมากราวกับสายฝนตกลงมา ซึ่งสาเหตุหลักของปรากฏการณ์นี้ก็คือเจ้าสิ่งประดิษฐ์ของฟินที่เพิ่งระเบิดเมื่อครู่นี้เอง ทำให้ตอนนี้มีอาหารตกลงมาเป็นจำนวนมาก และเมื่อชาวเมืองได้รู้ว่าสิ่งประดิษฐ์ของฟินทำอะไรได้ทุกคนเนี่ยก็ต่างกลับมาชื่นชมในตัวของฟินอีกครั้ง ทำให้แซมเองเธอเนี่ยก็ได้โอกาสในการรายงานข่าวเรื่องปรากฏการณ์ฝนแฮมเบอร์เกอร์ที่ตกลงมาเป็นการแก้ตัว และหลังจากที่ฝนแฮมเบอร์เกอร์ได้ตกลงมาแล้วชาวเมืองเนี่ยก็ต่างเรียกร้องให้ฟินทำให้มีอาหารตกลงมาอีก หากแต่ทว่าพ่อของฟินนั้นก็ไม่ต้องการให้เขาประดิษฐ์หรือทำอะไรอีกแล้ว ทำให้ฟินเนี่ยก็เลยขอร้องอ้อนวอนพ่อของเขา จนท้ายที่สุดพ่อเนี่ยก็ยอมใจอ่อนให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสกลับเข้าไปในห้องทดลองของตนเองอีกครั้งและเขาเนี่ยก็ได้พานักข่าวสาวสวยอย่างแซมเข้ามาด้วยพร้อมทั้งอธิบายถึงหลักการทำงานของสิ่งประดิษฐ์ของเขาว่ามันเนี่ยจะเปลี่ยนพันธุกรรมของน้ำให้กลายเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการ โดยแท้จริงแล้วเขาเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อของเจ้าสิ่งประดิษฐ์นี้ไว้ว่า Finn Lockwood Dynamic Super Double Coat King Food Automatic Material Replicator หรือ เอฟ แอล ดี เอส เอ็ม ดี เอฟ อาร์ ซึ่งพอแซมได้เห็นหลักการทำงานของเครื่องจึงได้ถามถึงความปลอดภัยของมัน ทำให้ฟินเองจึงบอกว่าเขาเนี่ยก็ได้ติดตั้งเครื่องวัดการทำงานของสิ่งประดิษฐ์อาหารเอาไว้แล้ว และเขาเนี่ยก็มั่นใจมากว่ามันเนี่ยปลอดภัย และเขาเนี่ยก็ทำการพิสูจน์ให้แซมดูว่าสิ่งประดิษฐ์ของเขาสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ ด้วยการถามเมนูอาหารเช้าที่เธออยากกิน แล้วก็กรอกข้อมูลสั่งการเครื่องเข้าไป และนั่นจึงทำให้ในเช้าวันถัดมา ทั้งเมืองเนี่ยก็เลยเต็มไปด้วยไข่ดาว ขนมปัง และน้ำส้ม ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นอาหารที่แซมอยากกินมาก โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้น ในวันเดียวกันนั้นเอง นายกเทศมนตรีประจำเมืองเนี่ยก็ได้เข้ามาพูดคุยกับฟิน เพื่อขอความร่วมมือจากเขา ซึ่งนายกเนี่ยก็ต้องการให้ฟินใช้สิ่งประดิษฐ์สร้างขนม เพื่อให้แซมเนี่ยประกาศข่าวนี้ออกไป และนายกเนี่ยก็ต้องการเปลี่ยนซาดีนแลนด์ให้กลายเป็นแหล่งรวมอาหาร เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้หลั่งไหลเข้ามาทำให้ฟินเนี่ยก็เลยตบปากรับคำเชิญชวนนี้ของนายก ก่อนที่เขาเนี่ยจะรับรายการอาหารจากชาวเมืองมา และก็สร้างอาหารตามความต้องการของทุกคน ทำให้พวกชาวเมืองเนี่ยเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง โดยฟินเนี่ยก็ได้จัดการกับอาหารส่วนเกิน ด้วยการสร้างรถขยะขึ้นมา แล้วก็จัดการเอาอาหารที่เหลือเนี่ยโยนทิ้งออกไปนอกเมือง และนับตั้งแต่ที่ฟินเนี่ยมีเจ้าสิ่งประดิษฐ์นี้ มันเนี่ยก็ทำให้ฟินกลายเป็นดาวดังของเมือง และก็ยังทำหน้าที่ในการผลิตอาหารออกมาให้ชาวเมืองตามความต้องการ ซึ่งในวันนี้เองตำรวจหนุ่มประจำเมืองเนี่ยก็ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากฟิน เพราะว่าในวันพรุ่งนี้มันจะเป็นวันเกิดของลูกเขาแล้ว และเขาเนี่ยก็ต้องการสร้างความประทับใจให้กับลูก ทำให้ฟินเนี่ยก็เลยเข้าไปตรวจสอบมาตราวัดการทำงานของเครื่องผลิตอาหาร เมื่อเห็นว่ามันเนี่ยยังไม่เป็นสีเหลือง เขาเนี่ยก็ตบปากรับคำขอของคุณตำรวจทันที และพอแบบนั้นทำให้ในเช้าวันถัดมา เมืองทั้งเมืองเนี่ยก็ได้กลายเป็นเมืองไอศกรีมของโปรดเด็กๆ และตัวของเขาเองก็ถือโอกาสนี้ชวนแซมมาเดทด้วยเพราะเขาเนี่ยก็ได้สร้างปราสาทเยลลี่ของโปรดของแซมเอาไว้ให้เธอ ทำให้ทั้งสองเนี่ยจึงมีโอกาสได้พูดคุยกันมากมาย และฟินเนี่ยก็ได้รู้ว่าแซมเนี่ยเคยเป็นเด็กเนิร์ดมาก่อน ก่อนที่เธอเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำให้เขาจึงบอกว่าอันที่จริงแล้ว เธอเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย เพราะสิ่งที่เธอเป็นเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้ว และในเย็นวันนั้น หลังจากที่ฟินเนี่ยแยกกับแซมมาแล้ว ฟินเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้มาเจอกับพ่อของเขาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อจะบอกข่าวว่าเขาเนี่ยจะได้เป็นคนตัดริบบิ้นในงานวันเปิดเมือง และฟินเนี่ยก็ต้องการให้พ่อภูมิใจในตัวของเขา แต่พ่อเนี่ยก็ยังยืนยันที่จะอยากให้เขาเนี่ยมาช่วยดูแลร้านค้าเช่นเดิม และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังคุยกันอยู่นั้น จู่ๆเนี่ยก็ได้มีสเต็กชิ้นใหญ่ตกลงมา และพ่อของฟินเนี่ยก็คิดว่ามันดูไม่ปกติเอาเสียเลย ซึ่งพ่อเนี่ยก็คิดว่าบางทีสิ่งที่ฟินทำมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีสำหรับทุกคนก็ได้ และพอได้ยินแบบนั้นก็ทำให้ฟินเนี่ยรู้สึกเสียใจที่สิ่งที่ทุกคนในเมืองชื่นชมเขา มันเนี่ยกลับไม่ทำให้พ่อรู้สึกเช่นเดียวกันได้ ทำให้ฟินเนี่ยก็เลยออกมาจากร้านอาหาร และก็เดินกลับบ้านอย่างไม่สบอารมณ์นัก แต่ทว่าอยู่ดีๆในจังหวะนั้น จู่ๆเนี่ยก็ได้มีอาหารชิ้นใหญ่กว่าปกติตกลงมา ทำให้เขาเนี่ยก็เลยหยิบมันขึ้นมา เพื่อนำมันกลับไปตรวจสอบอะไรบางอย่าง และเมื่อเขาเนี่ยเข้ามาตรวจสอบที่มาตราวัดเครื่องผลิตอาหารเขาเนี่ยก็ได้พบว่าตอนนี้เข็มชี้วัดการผลิตนั้นอยู่ในโซนสีเหลืองที่มันได้บ่งบอกถึงการทำงานหนักมากเกินไปของเครื่อง และในขณะที่ฟินเนี่ยกำลังคิดไม่ตกอยู่นั้น จู่ๆนายกเทศมนตรีที่ตอนนี้มีร่างกายอ้วนฉุเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาหาฟินเพื่อจะส่งรายการอาหารในงานวันเปิดเมืองให้กับเขา โดยที่ต่อมาหลังจากวันนั้น ในที่สุดวันเปิดเมืองเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึง ซึ่งในเมืองเนี่ยก็มีการจัดงานเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่และก็เรียกความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้หลั่งไหลเข้ามาได้ โดยแซมเนี่ยก็เปิดเครื่องพยากรณ์อากาศของเธอขึ้นมาเพื่อจะเช็คสภาพอากาศและมันเนี่ยก็ทำให้เธอสังเกตเห็นถึงความผิดปกติที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งมันเนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ฟินเนี่ยกำลังเตรียมตัวอยู่ด้านหลังเพื่อที่เขาเนี่ยจะขึ้นไปตัดริบบิ้นเปิดงาน ทำให้แซมเนี่ยก็เลยรีบเข้ามาบอกถึงความผิดปกติที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ตัวของฟินเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเขาเนี่ยจดจ่ออยู่กับการเปิดงาน และในทันทีที่เขาเนี่ยก้าวออกมาที่หน้าเวทีเขาเนี่ยก็ได้พบกับคลื่นพายุสปาเกตตี้ลูกใหญ่ที่มันเนี่ยกำลังมุ่งตรงมาทางนี้ พอฟินเห็นดังนั้นเขาเนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยต้องหยุดมัน ทำให้เขาเนี่ยก็เลยรีบตรงกลับไปที่ห้องทดลองของเขาก่อนจะได้พบกับต้นตอของพายุสปาเกตตี้ และนั่นเนี่ยก็คือการสั่งอาหารของนายกเทศมนตรีที่มันมากเกินไป ทำให้เครื่องผลิตอาหารเนี่ยทำงานหนักขึ้นจนทุกอย่างเนี่ยเกิดความแปรปรวน พอเห็นแบบนั้นแล้วชายหนุ่มเนี่ยก็เลยรีบเข้าไปหวังจะหยุดยั้งการทำงานของเครื่องแต่ทว่ามันเนี่ยก็ไม่สำเร็จแล้วเพราะนายกเนี่ยได้แอบมาปิดเครื่องส่งสัญญาณที่มันเนี่ยส่งขึ้นไปยังเครื่องผลิตอาหาร และในเวลาเดียวกันนั้นอีกที่ทางด้านของเมืองแซมเนี่ยก็รายงานการเกิดพายุสปาเกตตี้ให้ทุกคนทั่วทั้งโลกทราบโดยเธอเนี่ยก็ระบุว่าพายุอาหารและความแปรปรวนทางสภาพอากาศนี้อาจจะกระจายไปทั่วโลกก็ได้ และในตอนนี้บรรยากาศภายในเมืองสวอลโลฟอลเนี่ยก็สุดแสนจะวุ่นวายชาวเมืองเนี่ยต่างพากันวิ่งหนีตายจากพายุสปาเกตตี้ อีกทั้งตำรวจหนุ่มเขาเนี่ยยังอุ้มลูกของเขาที่มีท่าทีไม่สู้ดีเข้ามา โชคดีที่ได้แมนนี่หนุ่มแสนฉลาดเข้ามาช่วยตรวจอาการซึ่งแมนนี่เนี่ยก็ได้บอกกับตำรวจว่าอาการของลูกเขานั้นมันมีสาเหตุมาจากการรับประทานอาหารขยะในปริมาณที่มากเกินไป ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นขนาดเดียวกันกับที่ทางด้านของฟินที่เขาเนี่ยก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาอันใหญ่โตนี้ยังไง ทำให้เขาเนี่ยก็เลยเอาแต่เก็บตัวเงียบและก็ซ่อนตัวจากทุกคนจนพ่อของเขาเนี่ยต้องเข้ามาให้กำลังใจลูกชายพร้อมกับเสื้อกาวที่เขาเนี่ยเคยได้รับปลอบใจในตอนที่เขายังเป็นเด็ก และพอได้เห็นแบบนั้นก็ทำให้ฟินเนี่ยกลับมาฮึดสู้ขึ้นอีกครั้ง และเขาเนี่ยก็ผลิตรถยนต์เหาะได้คันหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะใช้มันขึ้นไปจัดการกับเครื่องผลิตอาหารที่อยู่บนท้องฟ้า และตัวของฟินนั้นก็ได้ขับรถนั่นมายังกลางเมือง ซึ่งทันทีที่นายกเห็นเขาก็สั่งให้ทุกคนเนี่ยจับเขาเอาไว้พร้อมโทษว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นความผิดของฟิน หากแต่ทว่าตำรวจหนุ่มเนี่ยก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้และก็บอกทุกคนว่าอันที่จริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเป็นความผิดของทุกคนที่เอาแต่สั่งให้ฟินเนี่ยผลิตอาหาร ทำให้ทุกคนที่ได้ยินจึงฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าทุกคนเนี่ยก็มีส่วนผิดด้วยเช่นกัน และในตอนนี้ฟินเนี่ยก็กำลังแก้ปัญหานี้ด้วยการเอาตัวเองขึ้นไปหยุดเจ้าเครื่องผลิตอาหารนั่น ทำให้นักข่าวสาวอย่างแซมและก็เบนคนดังประจำเมืองก็ได้อาสาร่วมเดินทางไปกับฟินด้วย ทำให้ในตอนนี้ทั้งฟินแซมและเบนพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกเดินทางฝ่ามวลเมฆขึ้นมาเพื่อจะเข้าใกล้เครื่องผลิตอาหาร โดยฟินเนี่ยก็ใส่รหัสระงับการผลิตลงมาในแฟลชไดรฟ์และเขาเนี่ยก็หยิบมันออกมาดูเมื่อเห็นว่าตัวเองเนี่ยเข้าใกล้กับเครื่องผลิตอาหารแล้ว แต่ทว่าจู่ๆในตอนนั้นลมแรงเนี่ยก็ได้พัดเข้ามาทำให้แฟลชไดรฟ์บรรจุรหัสของฟินเนี่ยกระเด็นไปไกล ทำให้ฟินเนี่ยจึงจำใจต้องติดต่อกลับหาพ่อของเขาว่าให้ส่งอีเมลรหัสระงับเครื่องมาให้เขาผ่านทางอีเมลหน่อย หากแต่ทว่างานยากในครั้งนี้ก็คือพ่อของฟินเนี่ยเป็นมนุษย์ low technology ทำให้แม้กระทั่งการส่งอีเมลเนี่ยก็ทำไม่เป็น ซึ่งในระหว่างที่ฟินเนี่ยกำลังพูดคุยกับพ่ออยู่นั้นเขาเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าอาหารที่อยู่ด้านบนนี้พวกมันเนี่ยล้วนกลายเป็นอาหารที่มีชีวิตไปแล้วและพวกมันเนี่ยก็มุ่งที่จะโจมตีฟินและพรรคพวกอีกด้วยพอเป็นแบบนั้นก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยพยายามต่อสู้และก็เอาตัวรอดจากบรรดาอาหารมีชีวิตทั้งหลายจนพวกเขาเนี่ยสามารถไปถึงปากทางเครื่องผลิตอาหารได้ โดยเบนเนี่ยก็ตัดสินใจกระโดดลงไป ทำให้ทั้งฟินและแซมเนี่ยจึงกระโดดตามลงไปด้วยเช่นกัน ทำให้พวกเขาเนี่ยได้พบกับอุโมงค์ไก่ย่างมีชีวิต ซึ่งทางด้านของเบนเองที่ไม่ทันระวังตัวจึงทำให้เขาเนี่ยโดนไก่ย่างกลืนกินทำให้เขาเนี่ยมีร่างกายกลายเป็นไก่ย่างและเบนเนี่ยก็ใช้ร่างกายไก่ของตัวเองต่อสู้กับไก่ย่างตัวอื่นๆจนพวกเขาเนี่ยรอดออกมาจากอุโมงค์ไก่ได้สำเร็จ และในขณะเดียวกันอีกที่ทางด้านหนึ่งพวกชาวเมืองทุกคนเนี่ยก็ต่างหาวิธีเอาตัวรอดทำให้พวกเขาเนี่ยก็ได้เอาขนมปังและอาหารอื่นๆมาต่อเป็นเรือสำหรับใช้หนี ซึ่งขณะนั้นเองตำรวจหนุ่มเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นว่ากองขยะที่อยู่ด้านข้างเนี่ยมีลักษณะโงนเงนใกล้จะพังทลายลงมา ซึ่งทันใดนั้นเชอร์รี่ลูกหนึ่งเนี่ยก็ตกลงมาใส่กองขยะทำให้มันเนี่ยพังทลายลงแล้วก็เข้ากระทบกับเมืองราวกับว่าเขื่อนขนาดใหญ่แตก โชคดีที่ชาวเมืองเนี่ยเตรียมรับมือเอาไว้อยู่แล้วจึงไม่มีใครได้รับอันตรายจากมัน ส่วนอีกที่ทางด้านพ่อของฟินเนี่ยก็ใช้ความพยายามทั้งหมดที่มีในการเรียนรู้ที่จะส่งอีเมลให้กับลูกชาย จนในที่สุดเขาเนี่ยก็สามารถส่งอีเมลได้สำเร็จ และเมื่อฟินได้รับอีเมลจากพ่อของเขาแล้วเขาเนี่ยก็เตรียมตัวฝ่าด่านถั่วตัดเพื่อจะเข้าไปถึงเครื่องผลิตอาหารได้ หากแต่ทว่าแซมนั้นเธอเนี่ยก็มีอาการแพ้ถั่วแบบรุนแรงทำให้ฟินจึงเอาเชือกผูกเข้ากับตัวเองแล้วก็ให้แซมจับไว้ที่ด้านนอกเพื่อป้องกันไม่ให้เธอโดนกับถั่ว และหลังจากที่ฟินเนี่ยปล่อยตัวลงไปไม่นานแซมเนี่ยก็ต้องยึดแรงเอาไว้ ทำให้เธอเนี่ยเดินเซไปโดนเข้ากับถั่วจนเกิดอาการแพ้ขึ้นมา พอฟินเห็นแบบนั้นจึงตัดสินใจตัดเชือกและก็ลงไปเพียงลำพัง โดยทางด้านของแซมนั้นเธอเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจากเบนทำให้เธอเนี่ยจึงสามารถหนีออกมาได้ และทางด้านของฟินหลังจากที่เขาเนี่ยเข้ามาแล้วเขาเนี่ยก็มาถึงเครื่องผลิตอาหารสิ่งประดิษฐ์ของเขา ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ค้นพบว่าตอนนี้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตไปแล้วและมันเนี่ยก็ต้องการที่ทำร้านของฟินอีกด้วย ทำให้ฟินเนี่ยก็เลยต่อสู้กับเครื่องผลิตอาหารก่อนที่เขาเนี่ยจะจัดการใช้เชือกมัดมันเอาไว้ไม่ให้มันเนี่ยโจมตีเขาและก็ได้เสียบโทรศัพท์เข้าไปที่เครื่องก่อนจะเปิดอีเมลรหัสระงับการผลิตที่พ่อเขาส่งมา หากแต่ทว่าสิ่งที่พ่อของเขาส่งมานั้นมันเนี่ยกลับไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเพราะมันเนี่ยกลับกลายเป็นคลิปแมวเหมียว ทำให้ตัวของฟินเขาเนี่ยจึงไม่สามารถกำจัดเจ้าเครื่องผลิตอาหารนี้ได้ และเมื่อเขาพลาดเจ้าเครื่องผลิตอาหารเนี่ยจึงมีโอกาสในการโจมตีเขาอีกครั้งทำให้ชายหนุ่มเนี่ยก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเขาเนี่ยมีสเปรย์รองเท้าติดตัวมาด้วย ฉับพลันฟินเนี่ยก็จัดการฉีดสเปรย์เข้าไปที่ทางออกของอาหารของเครื่องผลิตทำให้เมื่อเครื่องผลิตอาหารออกมาแล้วไม่สามารถปล่อยอาหารออกมาได้ มันเนี่ยก็เกิดการอัดแน่นของอาหารที่ผลิตออกมาจนเกิดการช็อต พอฟินเห็นดังนั้นเขาเนี่ยก็จัดการกระโดดพาตัวเองออกมาโดยใช้ช่องทางเดียวกันกับที่อาหารตกลงพื้นก่อนที่การระเบิดของเครื่องผลิตอาหารเนี่ยจะเกิดขึ้น โดยทันทีที่เครื่องผลิตอาหารระเบิดพายุอาหารและความแปรปรวนทางสภาพอากาศเนี่ยก็ยุติลงทำให้ชาวเมืองและผู้คนทั่วโลกเนี่ยก็ต่างดีอกดีใจที่ทุกอย่างเนี่ยกลับมาสู่สภาวะปกติแล้ว ซึ่งพ่อของฟินเนี่ยก็ได้ตรงเข้ามายังกลุ่มของแซมและเบนที่ได้รอดจากเครื่องผลิตอาหารมาได้เพื่อถามหาลูกชายของเขา หากแต่ทว่าพวกเขาในตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีใครรู้ว่าฟินเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไง และแซมเนี่ยก็ได้บอกกับพ่อของฟินว่าลูกชายของเขาเนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญมาก และนั่นก็ทำให้ทุกคนที่ได้ยินเนี่ยต่างก็เสียใจเพราะคิดว่าฟินเนี่ยได้จากไปแล้ว แต่ทว่าเพียงไม่นานนักบนท้องฟ้าเนี่ยก็ปรากฏกลุ่มหนูบินได้กลุ่มหนึ่งที่ได้หอบหิ้วพาฟินกลับมาส่งอย่างพื้นโลก ซึ่งสองพ่อลูกที่ได้พบหน้ากันอีกครั้งพวกเขาเนี่ยก็ดีใจมาก และพ่อของฟินเนี่ยก็ต้องการจะบอกอะไรบางอย่างกับลูกชายหากแต่เขาเนี่ยก็พูดมันออกมาไม่ได้ ทำให้แซมที่ทนไม่ไหวจึงได้เอาเครื่องอ่านความคิดลิงที่ฟินประดิษฐ์ขึ้นมาสวมให้กับพ่อของชายหนุ่ม ทำให้ฟินจึงได้รู้ความในใจของพ่อที่มันในสุดแสนจะภูมิใจในตัวเขา และพ่อเนี่ยก็คิดว่าหากแม่ของเขายังอยู่แม่เนี่ยก็คงจะภูมิใจในตัวของฟินเช่นเดียวกัน ซึ่งหลังจากที่ฟินได้รู้ความคิดของพ่อเขาเนี่ยก็ตรงเข้าไปกอดพ่อของเขาทำให้สองพ่อลูกเนี่ยก็เลยกลับมาเข้าใจกันดีดังเดิมแถมฟินเนี่ยก็ยังมีหวานใจเพิ่มมาอีกหนึ่งคนซึ่งนั่นเนี่ยก็คือแซมนั่นเองก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะได้จูบกันท่ามกลางความยินดีของชาวเมืองทุกคนที่ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ก่อนที่หนังเรือแอนิเมชันเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรือแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Cloudy with a Chance of Meatballs โดยหลังจากที่ผมได้ดูแอนิเมชันเรื่องนี้จบ ผมเนี่ยก็รู้สึกชอบมันมากเลยครับ ทั้งภาพ ทั้งเสียง และเนื้อหาการเล่าเรื่องแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาหนังหรือแอนิเมชันดีๆดูในวันหยุดนี้แหละก็ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่ผมเนี่ยอยากแนะนำเพื่อนๆเลยเลยครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนแอนิเมชันเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ที่ หกจุดเก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ และสำหรับเรื่องหน้า พวกเราชาว Toon Minds จะเอาแอนิเมชันหรือการ์ตูนเรื่องอะไรมาสปอยกันอีก ก็ฝากเพื่อนๆชาว Toon Minds กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ พวกเราชาว Toon Minds ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ